บิว
แม่ ชุดแม่สวยมากเลยค่ะ
ชุดบิวก็สวยเหมือนกันลูก เหมือนแม่เลยนะ บิวต่างหูบิวอะเหมือนของแม่เลยอะ
อุ้ย สร้อยคอด้วยค่ะแม่ นี่เราสองคนอะใจตรงกันเลยนะคะ ใช้ของทุกอย่างเหมือนกันเดี้ยเลยอะ
จริงๆแล้วแม่ไม่ได้เป็นคนซื้อเองหรอกบิว แฟนที่แม่คบด้วยอะเขาเป็นคนซื้อให้
อุ๊ยแฟนหนูก็ซื้อให้เหมือนกันค่ะแม่อุ๊ยเดี๋ยวหนูเปิดรูปแฟนให้ดูนะคะ แป๊บนึงค่ะ
นี่ดูสิครับ ชุดนี้เหมาะคุณมากเลย
ที่รักมาพอดีเลยอะค่ะ เดี๋ยวแอนเนี่ยจะแนะนำให้รู้จักลูกสาวแอนนะคะ บิว บิว นี่คุณฟิล์มจ้ะแฟนแม่เอง
ยินดีได้รู้จักนะคะ
อ่า ยินดีเช่นกันครับ นี่ไง
ไหนดูซิที่รัก อุ๊ยที่รัก นี่มันไม่ใช่ไซส์ฉันนี่
สวยมากเลยค่ะ คุณฟิล์มนี่เลือกชุดชั้นในเก่งเหมือนแฟนฉันเลยนะคะ รู้ใจฉันที่สุดเลยอะ
บิว ชุดชั้นในตัวเนี้ยเหมือนกับว่ามันทำมาเพื่อลูกเลยนะลูก บิวไหนล่ะรูปแฟนลูกอะที่จะให้แม่ดูอะ
รูปมันเยอะอะแม่ เดี๋ยวค่อยให้ดูเนาะ อ่ะ มาพอดีเลยอะค่ะ แม่คะ หนูจะแนะนำให้รู้จักค่ะ นี่แฟนหนูเอง
อะไรกันเนี่ยคุณ
ช่วยเล่นละครให้ฉันหน่อย ฉันขอร้อง
เออยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะบิวเราสองคนแม่ลูกเนี่ยไม่ได้เจอกันนานแล้วเย็นนี้ว่างไหมไปทานข้าวที่บ้านแม่นะ
ได้ค่ะ
โอเคจ้ะถ้าอย่างนั้นเย็นนี้เจอกันนะ ที่รัก
ครับ
ไปเถอะค่ะเราไปเลือกชุดชั้นในตัวใหม่กันดีกว่า
ได้เลยครับ
แม่ไปก่อนนะ
นี่คุณครับ เอาเงินของคุณคืนไปเถอะ ผมไม่เอาหรอก
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันให้ หมดหน้าที่คุณแล้วอ่ะ ฉันขอตัวก่อนนะ
อุ๊ย ตายจริง บิว แม่ลืมเอาช้อนส้อมมา เดี๋ยวแม่ไปหยิบช้อนส้อมก่อนนะ
นี่คุณคบซ้อนเหรอฟิล์ม คุณหลอกแม่ฉันแบบนี้ได้ยังไงอะ
มันก็ช่วยไม่ได้แม่คุณจ่ายหนักนี่หว่า
ทุเรศ
นี่ ผมจะเอาเงินที่ไหนตั้งมากมายมาซื้อของให้คุณ ถ้าไม่ได้จากแม่คุณนะ
คุณนี่มันเลวจริงเลย
บิว ทำไมทำหน้าแบบนั้นนะลูก
แม่คะ แม่ต้องเลิกกับผู้ชายคนนี้นะคะ
บิว บิวเป็นอะไรอะลูก บิวไม่ชอบเขาเหรอ
ก็ผู้ชายคนนี้คือแฟนของหนูไงคะ เขาคบเราสองคนในเวลาเดียวกันค่ะ
บิว ลูกเอาอะไรมาพูดอะ ฮะ ลูกเพิ่งรู้จักเขาเอง มันจะเป็นไปได้ยังไง ที่รัก อย่าถือสาลูกสาวเลยนะคะ ลูกสาวฉันเนี่ยก็ตลกหน้าตายแบบนี้ละค่ะ
ครับ เข้าใจครับ
มา ถ้าอย่างนั้นเรามาดื่มไวน์กันดีกว่าเนาะ
ดีครับมา
แม่ แม่ลืมไปแล้วเหรอ ว่าบิวอ่ะไม่ชอบกินไวน์แดง
เออ ตายจริง แม่ลืมไปเลยอ่ะลูก
ถ้างั้นแม่ก็ต้องออกไปซื้อไวน์ให้บิวใหม่ แม่บอกเองไม่ใช่เหรอคะว่าเราไม่เจอกันตั้งนานอ่ะแม่จะเลี้ยงข้าวบิว
ได้จ้า เดี๋ยวแม่ออกไปซื้อไวน์ใหม่มาให้นะ คุณฟิล์มรอก่อนนะคะ
ครับ <laughs> แล้วคุณทำไงต่อ ตอนนี้แม่ไม่เชื่อที่คุณพูด
คุณรู้ปะ ทำไมฉันถึงโกรธคุณขนาดนี้ ก็เพราะว่าฉันไม่ชอบแชร์แฟนฉันกับใครไง
ไม่ต้องห่วงนะที่รัก ผมสัญญา ว่าจะดูแลทั้งสองเป็นอย่างดีทั้งคุณแม่แล้วก็ตัวคุณด้วย นะ
จริงเหรอ
อืม
แม่ฉันอีกนานกว่าจะกลับอะ ถ้างั้น ระหว่างเนี้ย เรามาหาอะไรสนุกสนุกทำดีกว่าไหม คุณกล้าปะล่ะ
ทำไมผมจะไม่กล้า
งั้น ฉันไปรอคุณที่ห้องนะคะ
นี่บิล คุณไม่ต้องเสียใจไปหรอกที่ผมคบกับแม่คุณนะก็เพราะแค่เรื่องเงินเท่านั้นแหละ ไม่ได้รักอะไรจริงหรอก ก็ ใครจะไปรักลงใช่ไหมทั้งแก่ทั้งยานสู้คุณก็ไม่ได้ ใช่ไหม แอน
จริงเหรอ ฉันมีดีแค่เงินเท่านั้นเหรอ
เฮ้ย แล้วบิวอ่ะ บิว
ทีนี้อ่ะแม่ก็ได้เห็นกับตาได้ยินกับหูแล้วนะคะ
อ่ะ ไม่เอานะที่รักทั้งสองคน ผมดูแลพวกคุณได้นะเชื่อผมนะ <laughs> เฮ้ย
ไป
ไปไหนอะไม่เอา
ไป
ไม่เอา
โอ๊ยฉันบอกให้ไปไง
โอ๊ย
ไป
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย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 
แกไสหัวออกไปจากบ้านฉันเลยนะ และอย่ากลับมาให้ฉันกับลูกฉันเนี่ยเห็นหน้าแกอีก
แกก็เหมือนกับขยะพวกนี้นั่นแหละ
อืม โอ้ยบิวเอ้ย
หยุด จะทำอะไรลูกสาวฉัน ถ้าเกิดแกทำเนี่ยแกตายแน่
เฮ้ย
บิลโทรแจ้งตำรวจเลยลูก บอกว่ามีโจรเนี่ยบุกรุกเข้าบ้านเรา
เฮ้ยเดี๋ยวนี่ไม่ได้บุกรุก
ไป
โอ๊ย เฮ้ย ไม่ต้องโทร ไม่ต้องแล้วไปแล้ว
ไปเลย
รองรองรองเท้าเรา
ไป
ไป ไปแบบนั้นแหละ เฮ้ย บิว ไม่เป็นไรนะลูก ไม่ต้องไปเสียใจ แล้วก็ไม่ต้องไปเสียดายไอ้ผู้ชายเร็วๆแบบนั้น